เธอยังกินไอติมไม่หมด
เอาเริ่มต้นด้วยรักหรือไม่รัก น้องต้นเอารักหรือไม่รักเอารักก่อนหรือไม่รักก่อนเอาไม่รัก
เฮ้ยไม่ใช่ไม่รัก
ไม่รักนะจ๊ะ
รัก ไม่รัก
ไอติมไม่อร่อยเลย
รัก ไม่รัก
สนใจอะไรนอกจากไอติม
รัก ไม่รัก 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 รัก
หน้าแกเคิร์ฟมากอ่ะ
ไม่รัก รัก ไม่รัก รัก ไม่รัก ยังมีอีกดอก
อะไรอ่ะแกไม่เด็ดก้านเด็ดหัวมันไปเลยล่ะ
เอาไหมดอกเนี้ยจีบเนี้ย
เอา
รัก
โอ้ยปุตบ้า อ่ะเข้ารอบไม่ตกลง
เอารอบ
อ่ะเข้ารอบไปเลยเข้ารอบ คนต่อไปคนต่อไป
เข้าให้หมดเลยดีกว่า
อ่ะเชิญเชิญน้องเอมน้องเอม
เพราะเข้าเยอะมากเลย
เหลือกี่คนเหลือกี่คน
ยังเหลือกี่คนยังเหลือสองคน น้องเอมกับน้องเอน้องอันนี้เล่นยัง โอ้ย